โอ้ ใส่ละ เห็นไหมครับ นางพญาครับ ตัวดำๆนะครับ ว้าว สวยงามครับ สวยงาม
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
กบยิ้มสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และ YouTube ทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งผึ้งที่ผมจับค้อนย้ายกล่องมาหลายสัปดาห์แล้วครับ ผมก็ยังบ่ได้เปิดเบิ่งจักเทื่อครับ ลุ้นไปพร้อมกับผมนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดนะครับ หลายสัปดาห์แล้ว มาเบิ่งพัฒนาการนะครับ สวยๆเลยครับ บ่ได้มาแกะจักเทื่อครับ จะได้มาเอาค้อนลงอีกแล้วครับ สวยๆครับ จะแกะกล่องกระดาษออกนะครับ ผึ้งแตกรังแล้ว ผึ้งตกใจครับ โอ้ ครับ แต่ว่าน้ำหวานยังบ่มีนะครับ เป็นตัวอ่อนนางพญาเห็นไหมครับ กลับลงไปแล้วครับนางพญาครับ เดี๋ยวผมยกขึ้นให้เบิ่งครับ ไปไหนแล้วเนาะ นี่ครับ นางพญาครับ โอ้ ใส่ละ เห็นไหมครับ นางพญาครับ ตัวดำๆนะครับ ว้าว สวยงามครับ สวยงาม ชึบ เป็นนางพญานะครับนะ คอยว่างนะครับ ผึ้งรังนี้อยู่ในที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเชือกออกครับ บ่ได้มาแกะโดน บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด ครับ ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ